โรงเรียนบ้านม่วง เดิมเรียกว่าโรงเรียนวัดต้นตาล โดยใช้ศาลาการเปรียญวัดต้นตาล ตำบลบ้านฝาย อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสถานที่เรียน เริ่มจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านม่วง จัดการศึกษาระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้อง นักเรียน 85 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน โดยมีนายชาตรีบุตรวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านม่วง เน้นกระบวนการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับกระบวนการฝึกทักษะอาชีพ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านม่วง ได้รับรางวัล Best Practice โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ บริษัทสร้างการดี ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต กิจกรรมออมสินกะลามะพร้าว เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติด้านการมีงานทำ มีอาชีพ ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นรางวัลการันตีในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังคงให้ความสำคัญ
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้แก่ผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ ให้เชื่อมโยงครบทุกมิติทางการศึกษา และตอบสนองนโยบาย เรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านม่วงได้เข้ารับการประเมิน และผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านม่วงได้พยายามพัฒนาปรับปรุงคุณภาพทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ในสังคมปัจจุบัน ซึ่งทางโรงเรียนได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นความสนใจให้กับผู้เรียน โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม และสามารถต่อยอดนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จในด้านเทคโนโลยีคือ รางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ในรายการการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ในระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 โรงเรียนบ้านม่วง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่ง มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนบ้านม่วง จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลาง มีหลักสูตรของสถานศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นการพัฒนาในทุกๆด้าน ได้ดำเนินการจัดทำนวัตกรรม BMS Model เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามระบอบประชาธิปไตย ห่างไกลและปลอดภัยจากยาเสพติด มีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคม และประเทศชาติ จัดทำโครงการค่ายวิชาการ Active Learning ค่ายศิลปะ ค่ายดาราศาสตร์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ บูรณาการเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน เพิ่มเติมจากการเรียนในห้องเรียน ผู้เรียนรู้จักวางแผน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ กล้าคิด กล้าแสดงออก สามารถวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานหรือชิ้นงานที่เกิดจากการทำงานกลุ่ม หรือการทำงานเดี่ยว ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้และนำเสนอผลงานได้ ผู้เรียนมีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ รวมทั้งส่งเสริมการทดสอบ การแข่งขันความเป็นเลิศ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านม่วงได้พัฒนากระบวนการการบริหารจัดการเชิงคุณภาพ ตามกระบวนการ PDCA วิเคราะห์สภาพปัญหา การจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากการนิเทศภายใน ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการจัดการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้าร่วมประชุม เพื่อระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ ค่าเป้าหมาย พันธกิจ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการเชิงคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน และหน่วยงานการศึกษา เพื่อพัฒนาและสนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ในศตวรรษที่ 21 มีการจัดสรรงบประมาณและจัดหาทรัพยากรในการเรียนการสอน มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสม ตามแผนงานในโครงการให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น การทำผลงานให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน จากการส่งเสริมและพัฒนาส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล 1. สถานศึกษาปลอดภัย ได้รับรางวัลดีเด่นเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 2. สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทดีเด่นระดับเงิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งครูได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัดและระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านม่วงจัดการเรียนการสอนสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตร การวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย มีการดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC ซึ่งได้มีการจัดกลุ่ม PLC เพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ในประเด็นปัญหา นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนน้อย เช่น ไม่อ่านหนังสือ พูดคุยในชั้นเรียน และไม่ตอบคำถาม เป็นต้น รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และทักษะต่างๆ ที่จำเป็นให้เกิดแก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะการคิด การเขียน ทักษะการกล้าแสดงออก การออกความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ สรุปองค์ความรู้ และนำเสนอผลงานที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้